เจ้าซื้อมา สิบาทที่ถามหามันเฮ็ดหยัง
สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับนะครับการกดติดตามนะครับผมช่อง Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมนะครับขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับในการตอบคำถามนะครับสองเหรียญนี้นะครับผมซึ่งเป็นเหรียญสิบนะครับสิบบาทสองสีเหรียญหนึ่งนะครับแล้วก็เหรียญห้าบาทนะครับรัชกาลที่เก้านะครับที่ยังมีหมุนเวียนอยู่ในปัจจุบันนะครับซึ่งนะครับมีกระแสเรื่องนะครับคำถามนะครับ ผมคัดมานะครับผมไปดูคำถามนะครับที่ถามกันเยอะนะครับก็มีอยู่สองปีพศเนี่ยนะฮะที่นะครับถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับเล่นกันนิยมจริงไหมแพงไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละเหรียญเลยนะครับสั้นๆนะครับผม ดูเหรียญสิบก่อนละกันนะครับ แต่ก็มีความหมายนะครับเหรียญสิบเหรียญนี้นะครับเอ่อที่เพื่อนๆถามมานะครับ ก็เพราะว่านะครับมีความหมายนะครับผมเอ่อเหรียญสิบเหรียญนี้คือเหรียญนะครับ ปีพศนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบนะครับผม สองห้าหกศูนย์นะครับ ในรัชกาลที่เก้านะครับผมซึ่งนะครับความหมายก็คือ เป็นปีสุดท้ายนะครับผมที่นะครับผลิตนะครับในรัชกาลที่เก้าที่เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับผม ข้างหน้าจะเป็นแบบพระพระเศียรใหญ่นะครับข้างหน้าพระเศียรใหญ่นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ จะเป็นวัดอรุณนะครับผม เอ่อเหรียญนี้นะครับ ก็มีหลายคนนะครับถามว่า ราคาสูงจริงไหมเป็นปีสุดท้ายนะครับมีนะครับกระแสนิยมกันนะครับ คำถามนี้เยอะเลยนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับ ราคานะครับราคาตอนนี้นะครับราคานะครับที่เป็นราคาประเมินสะสมนะครับจะมีเฉพาะในเหรียญที่เป็น ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญที่เป็น ยู เอ็น ซี นะครับก็คือเหรียญที่นะครับขายย่อยนะครับไม่ได้ขายเป็นถุงนะครับก็คือขายปลีกนะครับ ที่เล่นกันซื้อกันแบบ ขายปลีกขายย่อยนะครับสิบบาทสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ ยู เอ็น ซี อยู่ที่แปดสิบ ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ถ้าขายเป็นถุงนะครับยกถุงนะครับราคาเอ่อก็จะลดลงมานะครับผมก็นะครับยังไม่แพงนะครับแต่ว่านะครับก็มีกระแสนะครับมีคนเก็บไว้เยอะเลยเหมือนกันนะครับเก็บกันไว้เยอะนะครับเนื่องจากเป็นปีสุดท้ายนะครับผม ไม่แน่นะครับอนาคตนะครับน่าจะไป มีราคาตอนนะครับรุ่น ลูกรุ่นหลานเราก็ได้นะครับอาจจะพุ่งปี๊ดเลยก็ได้รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับผมแล้วก็มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้นะครับแสงหายนะครับอันนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ เอ่อ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่นะครับ มีคำถามนะครับ เยอะเหมือนกันครับเหรียญนี้นะครับ ถามเรื่องของราคานะครับเรื่องของความนิยมนะครับเล่นกันไหมนะครับราคาสูงไม่ใช่เหรอนะครับผมก็คือเหรียญห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญนะครับ พระเศียรเล็กนะครับด้านหน้านะครับรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นพระอุโบสถนะครับห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ เหรียญนี้นะครับผมต้องบอกไปเลยแล้วกันนะครับผมราคานะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ที่ผ่านใช้แล้วนะครับ สภาพนะครับไม่สวยนะครับก็ยังนะครับก็ยังราคาหน้าเหรียญนะครับห้าบาทนะครับยังราคาหน้าเหรียญห้าบาทนะครับ แต่ถ้านะครับเป็นเหรียญนะครับชนิดที่เป็น ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับ ก็อยู่ที่แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่เป็น ราคาที่เขาขายยกถุงๆนะครับอันนั้นถ้าขายจำนวนยกถุงนะครับเป็นร้อยสองร้อยนะเป็นถุงนะฮะ อันนั้นราคาจะต่ำลงมานะครับอันนี้เป็นการ ขายหรือว่าเล่นกันในปลีกย่อยนะครับ ระหว่างเหรียญ ยู เอ็น ซี ห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับอยู่ประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับประมาณนี้แหละนะครับผม แต่ว่านะครับที่เพื่อนๆนะครับบางทีก็ไปเจอนะครับ ราคาห้าร้อยมั่งนะครับพันมั่งพันห้าสองพันนะครับอันนี้นะครับผมอาอาจจะเป็นเพจนะครับหรือว่าเป็นหน้าปกนะครับเป็นหน้าปกเขานะครับผมเพราะว่านะครับ ราคาขนาดนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับลองกดเข้าไปดูสักนิดนึงนะครับในคลิปคลิปนั้นนะครับที่เขาบอกราคาสูงๆนะครับเอ่ออาจจะเป็นเหรียญนะครับที่นะครับมีความพิเศษนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดนะครับปั๊มผิดพลาดนะครับหรือว่ามีความพิเศษนะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับราคาก็ขึ้นอยู่ที่ความพิเศษนะครับแตกต่างกันไปนะครับผมก็อันนี้เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับว่าเหรียญนะครับเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดนะครับหรือว่าเหรียญที่มีจุดสังเกตพิเศษเนี่ยนะครับลองไปสังเกตดูนะครับแต่ก็สรุปนะครับ สองเหรียญนี้นะครับผมตอบคำถามสั้นๆนะครับ เหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับแล้วก็เหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ เอ่อถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้นะครับผม ผ่านใช้งานทั่วไปนะครับผมที่ไม่สภาพสวยนะครับ หรือว่าไม่สภาพที่เป็น ยู เอ็น ซี นะครับผม ยู เอ็น ซี ก็คือไม่ผ่านการใช้งานนะครับยังไม่นิยมไม่เล่นกันนะครับราคาคือหน้าเหรียญเลยนะครับห้าบาทกับสิบบาทนะครับผมแต่ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะครับราคานะครับเอ่อเล่นการปลีกย่อยนะครับอยู่ที่แปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ถ้านะครับราคาที่ฉีกสูงไปที่เห็นกันนะครับที่เขาโพสต์ขายหรือว่าโพสต์นำเสนอนะครับห้าร้อยพันนะครับอาจจะเป็นแบบนะครับที่มีความพิเศษในตัวของเหรียญเขานะครับอันนั้นเพื่อนๆนะครับก็ไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้นะครับตอบคำถามเพื่อนๆสั้นๆนะครับที่ผมนะครับไปเจาะนะครับไปรวบรวมนะครับว่านะครับเหรียญไหนนะครับที่มีนะครับคำถามนะครับหรือว่ามีกระแสนะครับที่เป็นการเข้าใจผิดนะครับหรือว่าเอ่อ ไม่ตรงนะครับไม่ตรงตามข้อมูลนะครับเหรียญที่มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับผมก็จะเอามานะครับ อธิบายนะครับก็มานำเสนอนะครับบอกเพื่อนๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนะครับผมก็ฝากนะครับกดติดตามนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับเจอกันนะครับผมในเรื่องของเหรียญกระสาบนิยมนะครับเหรียญกระสาบมีราคาซื้อนะครับแล้วก็อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับวันนี้ต้องขอให้เพื่อนๆนะครับผม โชคดีนะครับร่ำรวยทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับสวัสดีครับผม